สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการล้างรถ ใครๆก็ล้างรถเป็นเนาะทำไมต้องนำเสนอด้วย คือรถของผมเนี่ยนะครับบรรทุกอาหารทะเลแล้วก็มันค่อนข้างที่จะ มีคราบตกค้างนะฮะอยู่ที่รถเนี่ยนะครับ ขนาดล้างแล้วถูแล้วมันยังไม่ออกเลยนะฮะมันจะออกไม่หมดนะครับ มันก็จะเป็นคราบ ซึ่งรถผมเนี่ย วิ่งอาหารทะเลมันก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำที่เป็นกรดเป็นด่าง ครับ มันก็จะมีคราบตกค้าง รถเราสีขาวๆนี่กลายเป็นรถ สีเหลืองๆคราบเหลืองๆมันไม่สวยงามนะครับ ซึ่งคราบเหล่านี้ล้างออกยากมาก นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมานำเสนอนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า วิธีการล้างคราบแบบนี้ เราจะล้างกันแบบง่ายๆเลยครับ คราบเหลืองๆที่ติดฝาท้ายรถเรา มันจะมีคราบเห็นไหมฮะล้างยากครับ เป็นคราบเขม่าวฟันก็ได้นะครับนะฮะ เป็นคราบด่างๆ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องฉีดน้ำให้เปียกให้หมดนะฮะ ฉีดน้ำให้เปียกให้หมดเลย เมื่อกี้ผมก็ทำไปให้ดูหนึ่งคลิปแล้วครับ แต่ว่า คลิปเมื่อกี้นั้นอาจจะเห็นภาพเป็นด่างๆไม่ชัดเจนนะฮะ อันนี้เอาฝาท้ายเลย ด้านท้ายรถของเรานะครับ มันจะเป็นคราบด่างๆให้เห็นชัดเจนมากนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเล่นตรงนี้ก่อนเลยนะครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไอ้คราบแบบนี้แหละครับ ที่มันล้างยากๆเนี่ยนะครับ เราสามารถล้างออกด้วยวิธีแบบง่ายๆเลยนะครับ นี่ไงครับช่วยได้ครับนะฮะน้ำยาขจัดคราบ ฉีดไปเลยครับนะฮะฉีดไปเลยฉีดให้ทั่วนะครับ อย่าให้โดนป้ายทะเบียนนะครับ ฉีดไปเลยครับ ตรงไหนที่มีคราบฉีดไปเลย พยายามอย่าให้โดนป้ายทะเบียนนะครับ เพราะถ้าโดนป้ายทะเบียนแล้วเดี๋ยวมันจะลอกนะครับ นี่นะฮะเราฉีดทิ้งไว้สักครู่นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวผมต้อง ฉีดแบบระมัดระวังมาเพราะเดี๋ยวมันจะลงไปโดนป้ายทะเบียนนะครับ ทีนี้เราฉีดช่วงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีวิธีล้างออกแบบง่ายๆเลย ขจัดคราบที่มันตกค้างอยู่ที่ ฝาท้ายรถเรานะครับ เราฉีดแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ก็พยายามอย่าใช้มือนะฮะไปสัมผัสโดยตรงนะครับ ก็ใช้อย่างอื่นแทน ผมจะใช้ผ้าอวนล้างนะครับ เราก็ดูเนาะเวลาฉีดไปแล้วเราก็ดูนะครับว่าที่มันเป็นคราบแบบนี้เราลองใช้มือถูนิดนึงมันจะหลุดหรือยังหลุดแล้วครับเห็นไหมฮะ หลุดแบบง่ายๆเลยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับหลุดแบบง่ายๆเลยเห็นไหม ให้ดูนี่ครับเห็นไหมฮะ ขาวเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับดูคราบสิฮะคราบหายไปแล้วครับ นี่คราบหายไปแล้วครับเห็นไหมฮะแต่ว่าเราจะใช้แชมพูไปล้างทีเดียวเนี่ยนะครับ น้ำยาตกค้างมันจะมีอยู่เยอะนะครับเราก็พยายามอย่าไปสัมผัสมันโดยตรงนะฮะเราก็ใช้ น้ำฉีดก่อนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนาะเห็นไหมฮะ ที่มันเป็นคราบดำๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองถูนะใช้ผ้าถูนิดนึงเห็นไหมครับหลุดขาวเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ขาวเลยเห็นไหมครับ ดูเห็นไหมฮะเนี่ย หายเลยครับคราบแบบนี้หายไปเลยเห็นไหมฮะ นะครับ เนี่ย ที่เป็นคราบดำๆแบบนี้เห็นไหมฮะ น้ำยาถูกตรงไหนมันก็จะขาวตรงนั้นหมดเลยครับนะฮะคราบหายหมดเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ คือข้อดี เพื่อนๆลองนำไปใช้กันดูนะครับแต่ว่าอย่าถูนะอย่าฉีดไว้นานนะครับ ก่อนอื่นคือผมต้องใช้น้ำฉีดก่อนนะเพื่อจะล้าง ใช้ แชมพูถูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสมันตรงๆเดี๋ยวมือเราจะ คันครับเดี๋ยวจะเป็นแผลได้นะฮะโอเคเราฉีดน้ำไปนิดนึงแล้วเนี่ยดูคราบตรงนี้เห็นไหมฮะ เราลองถูนะ ถูกันนิดนึง แล้วก็แชมพูลงอีกครั้งหนึ่งนะครับแชมพูล้างรถธรรมดาธรรมดานี้แหละครับ นะถูคราบมันออกไป ครั้งหนึ่งนะครับ แค่ถูเบาๆมันก็หลุดหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ ข้างบนนี้ยังไม่ได้ฉีดเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวมันโดนป้ายทะเบียนนะครับอันนี้ข้างบนต้องใช้ความประณีตนิดนึง ดูตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ผมฉีด ตรงนี้ง่ายเห็นไหมฮะ ขาวจั๊วะเลย ถ้าตรงไหนมันดื้อมันยังไม่ออกนะฮะเราก็ซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ล้างละเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำให้ดู นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับคราบตกค้างหายหมดเลย ขาวจั๊วะเลยนี่แตกต่างจากตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้ยังไม่ได้ฉีดเห็นไหมฮะ ตรงนี้เราฉีดแล้วขาวจั๊วะเลยเห็นไหมฮะเนี่ยเราฉีดแล้วเราล้างแล้วเห็นไหมฮะตรงนี้มันดื้อใช่ไหมฮะมันยังไม่ออกใช่ไหมฮะเราซ้ำไปอีกครั้งหนึ่ง ผมจะซ้ำไปให้ดูนะครับ โอเคเราฉีดซ้ำไปนิดหนึ่งนะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตรงนี้ยังไม่ออกหมดใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวเราฉีดซ้ำเข้าไปอีก มันไม่มี ทางที่ดีจะต้องใช้ ป๊อกซี่ฉีดนะฮะมันจะได้ เข้าได้ทุกอลูขุมขนเลย โอเคนะเราฉีดไปแป๊บหนึ่งเอาแค่สักพักหนึ่งก็พอนะครับเดี๋ยวเราลอง ถูดูเห็นไหมครับออกเลยครับเห็นไหมฮะ ที่มีคราบอยู่หายไปเลยครับ เห็นไหมครับ เป็นคราบเหลืองๆนี่ได้ผลเลยนะครับเห็นไหมฮะข้างบนเห็นไหมฮะ หายหมดเลยครับเห็นไหมฮะเนี่ยถูไปปุ๊บหายหมดเลย เห็นไหมฮะ นี่แจ๋วมาก ขาวจั๊วะ ครับเราก็อย่าทิ้งไว้นานนะฮะ ที่สำคัญอย่าทิ้งไว้นานเดี๋ยวสีจะลอกครับ เป็นไงครับ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งเป็นไงล่ะ เห็นไหมล่ะขาวนวล จั๊วะเลยขาวจั๊วะ ขาววับไปกับตาเห็นไหมฮะ ครั้งนี้ เราก็ ฉีดไปแล้วใช่ไหมฮะเรายังไม่ได้ถูเนาะถูกันนิดนึงนะครับเวลาเราฉีดไปแล้วเนี่ยเราจะถูออกง่ายมากนะครับ ให้ดู มันไม่ได้หลุดทั้งหมดหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยได้ประมาณ 90% แต่ก็ถือว่าสุดยอดครับวิธีนี้ก็ใช้ได้นะครับรถใครที่เป็นคราบเหลืองๆที่มีคราบก็สามารถเอาไปลองใช้กันดูได้ รถผมก็ใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับ เพราะว่ามันเป็นคราบ ที่มันติดแล้วมันไม่ออก เป็นคราบเหลืองจะทำให้รถเราไม่สวย เป็นไงล่ะ ดูกันนิดนึง เห็นไหมครับ คราบเหลืองหายไปเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้นี่ผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นคราบนิดนึง นี่ผมยังไม่ได้ฉีดนะฝั่งนี้ฉีดแล้ว เห็นไหม นี่ยังไม่ได้ฉีดเพราะว่าผมกลัวมันโดนป้ายทะเบียน เดี๋ยวผมจะต้องใช้ชุบน้ำเอาชุบผ้าเอานะครับเห็นไหมฮะ ดูความขาวของมัน ไม่มีรอยหลงเหลืออยู่เลย ขาวจั๊วะเลยเห็นไหมฮะ นี่แหละครับก็คือข้อดี ใช้น้ำยาช่วยได้นะครับฝาท้ายของผมนี่ก็ผมก็เหมือนใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันจะเป็นคราบด่างๆดำๆเห็นไหมฮะถ้าดูดีๆนะครับ จะออกเป็นคราบด่างๆดำๆผมก็ใช้วิธีเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับก็คือฉีดน้ำก่อน ไม่ว่าจะเป็นสีตรงไหนของตัวรถผมใช้ได้หมด มันก็ไม่เคยเป็นอะไรนะครับมีใครหลายคนบอกว่าถ้าใช้แล้วกลัวว่าสีมันจะลอกนะฮะท่านอย่าไปฉีดไว้นานครับนะฮะฉีดไว้แป๊บเดียว ส่วนสติ๊กเกอร์นี่ก็อย่าให้มันไปโดนนะครับ ก็ฉีดเข้าไปฉีดได้ครับ ฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง จริงๆต้องใช้ถุงมือนะครับถ้าฉีดไปแล้วเนี่ยใช้ถุงมือแล้วก็ใช้แชมพูเนี่ยนะครับ ที่เราทำแชมพูไว้แล้วเนี่ยเราถูเลยนะฮะ แต่นี่ว่าผมไม่ได้ใช้ ถุงมือนะเดี๋ยวมันจะกัดมือได้ เดี๋ยวจะลองถูให้ดูนะครับ พยายามอย่าไปโดนน้ำยานะครับ นี่เห็นไหมขาววับไปกับตาเลยเห็นไหมฮะ เห็นเลยครับคราบที่มันออก ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับเพราะว่ารถผมเนี่ยวิ่งอาหารทะเลมันค่อนข้างที่จะมีคราบตกค้างเยอะมาก ล้างออกไม่หมด ผมก็จะใช้น้ำยา ล้างคราบพวกนี้แหละครับ เอามาถูรถ ฝาท้ายก็จะขาวจั๊วะเลย มาถูให้มันบางแล้วเราก็ถูแชมพูซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่ง พยายามอย่าไปถูกน้ำยานานนะครับ ถูกได้นิดๆหน่อยๆแต่อย่าไปถูกไว้นาน เดี๋ยวมือเราจะลอกครับมันเป็นน้ำยา สารเคมีเนาะ เห็นไหมขาวจั๊วเลยเห็นไหม นะมีคราบไหลลงมาเนี่ยเห็นไหม นี่แหละ ผมใช้วิธีนี้แหละครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้เป็นตัวอย่างดูเนาะลองเอาไปใช้ตามได้นะครับรับรองว่าไม่กัดสีรถครับแต่ว่าห้ามทิ้งไว้นานนะครับ นี่คือสูตรในการล้างรถเพื่อกำจัดคราบออก ให้ดูเป็นไง ขาวจั๊วะเลย คราบตกค้างหายหมดเลย ไม่มีคราบตกค้างหลงเหลืออยู่เลยเห็นไหมฮะ ขาววับไปกับตา ใครชอบก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับช่วยได้ครับ เห็นไหมตรงนี้ยังมีเหลืองๆเห็นไหม เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกรอบนึง ผมกลัวมันโดนป้ายทะเบียนเลยไม่กล้าฉีดนะฮะจริงๆแล้วผมจะต้องใช้ผ้าชุบนะครับ มันทำมือเดียวมันไม่ถนัดเนาะ โอเคนี่ฉีดเข้าไปละ เนี่ยที่มีคราบตรงเนี้ย แล้วก็ใช้ ไอ้ตัวนี้ถูช่วยนะครับเห็นไหมฮะ แค่ฉีดเข้าไปก็หายหมดแล้วครับเห็นไหมฮะ หายหมดแล้ว เนี่ยขาวจั๊วเลยฉีดเข้าไปก็หายหมดเลย เห็นไหมฮะ เนี่ย คราบหายไปหมดเลย เห็นไหม หายหมดขาววับ ตูดแล้วก็สวยใส ลองดูเห็นไหมฮะ นี่ครับช่วยได้ครับ ขาววับเลยโอเคใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ